ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายตื่นเต้นสยองขวัญจะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา เรือนร้างวิญญาณแค้น
กฎแห่งกรรม ใครทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง ชีวิตอับปาง
เรือนที่เคยอยู่
ความทุกข์ตามมา
อู่ที่เคยนอนกันมา ตามประสาพ่อแม่ลูกยังมีความสุข
สัจธรรม
แต่แล้ว
เวรกรรมมีจริง
กลับมีคนมาทำลาย ให้อู่นี้เรือนนี้
เมื่อกระทำสิ่ง
พังพินาศลงอย่างย่อยยับ
ที่เป็นบาปหนา
หนำซ้ำ ร่างและวิญญาณ
รีดนาทาเรน
ยังถูกทำทารุณ อย่างไร้ความเมตตาปราณี
คามเข็นฆ่า
เมื่อดวงวิญญาณของเขาหลุดพ้นออกมาได้
เรื่องชั่วช้า
ความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท
กรรมเลยตามทัน
จึงได้บังเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของ เรือนร้างวิญญาณแค้น
จึงเป็นเรือนร้าง ที่วิญญาณแค้น มีเรื่องสุดแสน เขย่าขวัญ
คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เรือนร้างวิญญาณแค้น
หัวของน้า ไปกระแทกกับเสาปูนใต้ถุนบ้านอย่างแรง ก็เลยทำให้กระดูกก้านคอของน้าหัก
ปุ๋ยต้องหาทางเอาพวกมันทั้งหมด ไปให้กฎหมายบ้านเมืองลงโทษให้ได้
เรื่องนี้ น้าขอได้ไหมพ่อเพชร
น้าจะทำอะไรเหรอครับ
หากพวกมัน ไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของน้าแล้วก็ วิญญาณของน้าคงไม่สงบแน่ น้าขอเถอะนะ
แล้วน้าจะไปสู้ไอ้หมอหวังได้ยังไง น้าจะได้รับอันตรายเปล่าๆนะครับ
แม้วิญญาณของน้า จะต้องเป็นผุยผง หรือจะถูกจองจำทั่วกับชั่วกันก็ตาม น้าก็ยอม ขอให้ได้สู้กับมันดูสักครั้งหนึ่งเถอะ
หากน้าไปฆ่าเขาตายมันจะเป็นการผูกเวรจองกรรมกันไม่สิ้นสุดนะครับ ผมว่าทางที่ดีแล้วน้าควรไปในทางที่น้าควรไปดีกว่าครับ เชื่อผมเถอะ
ไม่ น้าจะยังไม่ไปไหนทั้งนั้น จะรอจนกว่าพวกมันทั้งหมด จะต้องชดใช้ชีวิต ให้กับครอบครัวของน้าซะก่อน น้าขอบใจพ่อเพชรอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ได้มาช่วยให้วิญญาณของน้าเป็นอิสระ เพื่อที่จะได้มาสะสางบัญชีแค้นในครั้งนี้ น้าไปก่อนแล้วนะ
นะเดี๋ยวครับนะเดี๋ยว งานเนี้ย คงไม่เลิกลากันง่ายๆแน่เลย
ตาชม ตาชม ข้ามาแล้ว เอ๊ะ มีใครอยู่ในบ้านไหมเนี่ยฮะ เอ๊ะ ทำไมบ้านมันถึงได้เงียบเชียบอย่างเงี้ยฮะ หรือว่ามันได้ตายไปก่อนหน้าที่เราจะมา
อ๋อ ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ยืนคอย <laughs> ฉันเข้าห้องน้ำอยู่ มีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ
แกชื่อชมหรือเปล่า
อ๋อใช่ฉันชื่อชม เป็นสัปเหร่ออยู่ที่หมู่บ้านนี้
แล้วแก
มีอะไรเหรอ พอรู้ว่าฉันชื่อชม ถึงได้มีสีหน้าท่าทางแปลกๆอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้ชมคนนี้ แล้วมันจะเป็นไอ้ชมคนไหนอีกล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก็รู้ ข้าจะใช้พลังจิตจับพิรุธเองดู
มันยืนจ้องมองนิ่งมาที่เรา คงจะใช้พลังจิตจับผิดเราแน่ <laughs> จับไปเถอะ เอ็งก็จะได้แต่ความว่างเปล่า จากตัวข้าไปเท่านั้น
จิตของมันนิ่ง ไม่มีพิรุธอะไรสักอย่างเดียว งั้นก็แสดงว่า ไม่ใช่ไอ้ชมคนนี้แน่ เฮ้ย แล้วมันไอ้คนคนนี้มันเป็นใคร นี่เราผิดพลาดถึงขนาดนี้เชียวเหรอฮะ
<laughs> จะพูดจะถามอะไรก็พูดมาเถอะ เมื่อยืนจ้องหน้าฉันอยู่อย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่านายมีจุดประสงค์อะไรกับฉัน
คนชื่อชมที่หมู่บ้านเนี้ย มีทั้งหมดกี่คนแกพอจะรู้บ้างไหม
เฮ้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะตัวฉันเองก็ ไม่เคยออกไปสุงสิงวิสาสะกับใคร วันๆก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับทางวัดอยู่กับศพเท่านั้น ถ้าชื่อชม มีอาชีพเป็นสัปเหร่อแล้วก็ <laughs> ฉันนี่แหละ ว่าแต่นายเถอะ มาถามหาคนชื่อชมมีธุระอะไรกับเขาล่ะ
มีธุระส่วนตัวกันนิดหน่อย
งั้น นายก็ลองไปถามหาคนแถวตลาดเขาดูนะเผื่อจะมีใครรู้จักชื่อนี้บ้าง
เออแล้วนี่แกอยู่บ้านคนเดียว ลูกเมียไม่มีหรือไง
โอ้ย ลูกฉันน่ะไม่มีหรอก ส่วนเมียฉันน่ะเขาก็ได้ตายจากไปตั้งนานแล้ว ทุกวันนี้ฉันก็อยู่กับหลานชายเพียง2 คนเท่านั้น
อ้าว แล้วนี่หลานชายของแกไม่อยู่หรือไงฮะ ถึงมาเรียกขนาดเนี้ยไม่เห็นมีใครออกมารับ
อ๋อ มันไปช่วยทำงานที่วัดตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
เฮ้ยถ้างั้นไปก่อนละ
ตามสบาย
มันเป็นไปได้ยังไง ที่พลังจิตของเราจะผิดพลาดถึงขนาดนี้ หรือว่าไอ้คนคนนั้น มันจะมีวิชาอาคมที่เหนือกว่าเรา ถึงตบตาเราได้ถึงเพียงนี้
<laughs> ไอ้หมอหวังเฮ้ย อีก2-3 วันนี่แหละ เอ็งก็จะได้รู้ว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า
เอ๊ะ ผู้หญิงสองคน ที่กำลังเดินออกมาจากโรงพยาบาลนั่น จำปากับแม่ของเขานี่นา
คงจะมาเยี่ยมดูอาการของพระพลึง ก่อนหน้าที่เราจะมาถึงกันละมั้ง
เดินไปหาพวกเขากันดีกว่าไหมไปเว้ย สวัสดีครับนะ
จ้าหวัดดี จะมาเยี่ยมพลับพลึงกันหรือไง
ครับนะ ไอ้เพชร นี่น้าบุญเรือนแม่ของจำปา
อ๋อสวัสดีครับ
เอ็งยังไม่รู้จักน้าบุญเรือนหรือไง
ผมขอโทษนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมรู้จักน้าจริงๆ ได้ยินแค่เพียงชื่อเท่านั้นล่ะ ส่วนน้อง คุณจำปาก็เหมือนกัน ผมเพิ่งจะได้เห็นหน้าพูดคุยด้วยวันนี้ <laughs> เท่านั้นล่ะครับ
เพชร เออ
หลานลุงชมสัปเหร่อที่วัดนะครับ
อ๋อ หลานชายพี่ชมเหรอเนี่ย หน้าตาคมเข้มหล่อเหลาดีนะ ผิดกับลุงลิบลับเชียวนะเนี่ย
น้าไปเยี่ยมพระพลึงมาใช่ไหมครับ
<laughs> จ้า
อาการของเธอเป็นยังไงบ้าง
<sighs> ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ
น่าเป็นห่วงยังไงล่ะครับ
หมอเขาผ่าตัดเอาเลือดที่คั่งค้างอยู่ในสมองออกแล้ว แต่พลับพลึงก็ยังนอนสลบสลายไม่ได้สติ เวลานี้ ยังนอนให้ออกซิเจนอยู่ในห้อง ICU อยู่เลย
แล้วหมอเขาบอกน้าไหมครับ ว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย พระพลึงจะเป็นยังไงบ้าง
เขาก็บอกอยู่เหมือนกันว่า หากพลับพลึงฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ ความทรงจำอาจจะไม่เหมือนเดิม คิดคิดแล้วก็น่าเวทนาสงสารครอบครัวนี้จริงๆนะ
เราเกือบจะหลุดปากออกไปแล้วสิว่า ไอ้เหิมลูกชายของน้านั่นแหละเป็นตัวต้นเหตุ ที่ทำให้ครอบครัวของพระพึงเป็นเช่นนี้ แต่ทว่าเจ้าเพชรที่ยืนอยู่ข้างๆตัวของเรานั่น มันเหมือนกับจะรู้ว่า เรากำลังจะหลุดปากพูดอะไรออกไป มันใช้นิ้วของมันหยิกมาที่ต้นแขนของเราเบาๆ เพื่อเป็นการเตือนสติให้เราสงบนิ่ง เราค่อยๆหันหน้าไปมองเจ้าเพชร พร้อมกับพยักหน้าของเราช้าๆ เพื่อให้มันเห็นว่าเรารู้ถึงการเตือนสติของมันแล้ว เจ้าเพชรส่งยิ้มให้กับเรานิดนึง ก่อนที่มันจะเอ่ยปากพูดกับน้าบุญเรือนออกมา ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นจริงจัง
ใครก่อใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นน่ะ มันต้องกลับมาเล่นงานเขาเร็วๆวันนี้แหละครับนะ
ถ้าร่างของพระพึงหายเป็นปกติ แต่ว่าความทรงจำของเขา ยังเลอะเลือนจำอะไรไม่ได้ จะทำยังไง พ่อแม่พี่น้องก็ไม่มีที่จะดูแล
เรื่องนี้จำปาจะรับอาสาดูแลพระพรึงเองจนกว่าเธอจะหายเป็นปกติเลยนะ
แล้วจำปาจะดูแลพระพึงเขายังไง เธอก็ยังจะต้องมาขายของอยู่ที่ร้าน แล้วจะปล่อยให้พระพึงอยู่ที่บ้านได้ยังไงคนเดียวมันอันตรายนะ
<laughs> จำปาก็จะพาพระพรึงมาอยู่ที่ร้านด้วยกันจะได้คอยดูแลอย่างใกล้ชิดยังไงล่ะจ๊ะ
น้ำใจของเธอมันช่างงดงาม เหมือนกับรูปร่างหน้าตาของเธอจริงๆ จำปา นี่ถ้าหากเจ้าเหิมพี่ชายของเธอ มีนิสัยสักครึ่งหนึ่งของเธอก็คงจะดี เรื่องราวต่างๆทั้งหมด ก็คงจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้แน่
พี่แก้วมีอะไรกับจำปาอีกหรือเปล่าเห็นยืนจ้องมองหน้าจำปาเหมือนกับจะคอยจับผิดอะไรจำปาสักอย่างอยู่นะ
เปล่าจ้า ไม่ได้คอยจับผิดอะไรจำปาหรอกจ้าแต่กลับภูมิใจแทนพระพึง ที่เขามีเพื่อนที่ดีมีน้ำใจประเสริฐอย่างจำปาต่างหาก
เออ น้าขอตัวกลับก่อนนะ ยังมีงานคั่งค้างอยู่ที่ร้านอีกเยอะ
เชิญตามสบายเลยครับนะ
งั้นน้าไปละ
จำปากลับก่อนนะพี่
ตกลงเราจะไปดูอาการของพระพึงกันไหม
อุตส่าห์มาถึงที่นี่กันแล้ว เอ็งจะไปถามข้าอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย
ก็เห็นน้าบุญเรือนบอกว่า พระพึงยังนอนให้ออกซิเจนอยู่ในห้อง ICU ข้าก็ไม่อยากจะไปรบกวน แล้วก็ไม่อยากจะไปเห็นสภาพของเธอ ที่ต้องนอนจมปลักอยู่บนเตียง ยังไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ย เข้าไปเห็นแล้วจะทำให้จิตใจของเราห่อเหี่ยวซะเปล่าๆอีกอย่างนะ หมอก็คงให้เข้าเยี่ยมได้ไม่นานนักหรอก สู้รอให้เธอออกมาจากห้อง ICU ซะก่อน แล้วเราค่อยไปเยี่ยมกันใหม่จะดีกว่า
ที่เอ็งพูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเหตุผลที่ดีนะ อ่ะตกลง ข้าเชื่อเอ็งก็ได้วะ
ทีนี้ ข้าขอถามอะไรเองสักหน่อยนะ
อยากถามแล้วก็ถามมาเลย
ที่เองมาหยิกแขนเตือนสติไม่ข้าพูดบอกความจริงกับน้าบุญเรือนเรื่อยเหิม เพราะอะไรถึงไม่ให้ข้าพูดวะ
เอ็งอย่าลืมสิว่ายังไงซะก็เป็นแม่ลูกกัน หลักฐานต่างๆตามกฎหมาย ก็ยังไม่สามารถจะเอาผิดกับพวกมันได้ ถ้าคืนเอ็งพูดออกไป เขาเชื่อก็ดีแต่ถ้าเขาเกิดไม่เชื่อเอ็งขึ้นมาแล้วก็ เอ็งไม่ซวยหรอวะคิดดู
แต่ข้าคิดว่า น้าบุญเรือนกับจำปาเป็นคนดีมีเหตุผลอยู่นะต่างกับไอ้เหิมมาก
เฮ้ยนี่มองคนเนี่ยอย่ามองแค่คืบ รอให้วันและเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะดีกว่า ส่วนเรื่องของไอ้เหิมกับพวกมันเนี่ยเราคงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ ของธรรมชาติเล่นงานไปก็แล้วกันเอาไปเถอะเว้ย กลับไปดูลุงข้าที่บ้านดีกว่าไป
อ้าว ไอ้เหิมไอ้เอก
อืม
มานั่งทำอะไรอยู่ที่ข้างบ้านของข้าอย่างนี้วะ
เออฮะก็มานั่งคอยฟังข่าวจากอาหมอน่ะสิครับ
น่ะ ก็แล้วทำไมไม่เข้าไปนั่งคอยอยู่ในบ้านน่ะ
โอ้ย มีวิญญาณอยู่เพียบใครจะกล้าเข้าไปเล่าโอ้โห ยิ่งกลัวกลัวอยู่กลัวนะเขากลัว
เอ็งสองคนน่ะเข้าไปได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นคนอื่นโดยที่ข้าไม่ได้อนุญาตแล้วก็ มันผู้นั้นตายสถานเดียว
โอ้ยยิ่งกลัวใหญ่เลย
แล้วตาชมเป็นยังไงบ้างครับอาการหนักมากไหมอาหมอ
มันไม่ใช่ไอ้ชมสัปเหร่อที่ข้าต้องการเจอ
อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นมันเป็นใครเหรอ
ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันโอ้ย ไปไป เข้าไปในบ้านก่อนไปเร็วๆอ่ะเฮ้ยเอ๊ะ
อ๋อครับครับครับ หืม มีอะไรเหรอครับ อาหมอถึงได้หยุดเดินกระทันหันน่ะ
เดี๋ยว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  วิญญาณที่ข้ากักขังเลี้ยงเอาไว้ด้วยเวทมนต์ ทำไมมันถึงได้เงียบเชียบอย่างนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยไปไปเว้ยรีบเข้าไปดูในบ้านดีก่อนไปไปเร็ว ผ้ายันสายสิญจน์ที่ข้าผูกมัดปิดปากหม้อเอาไว้ ที่ขังวิญญาณของไอ้นางกุหลาบเอาไว้มันก็มาแก้มาคลายออก มิหนำซ้ำ มันยังมาปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ข้ากักขังเอาไว้ทั้งหมดไปอีกด้วย ข้าอยากจะรู้นัก ว่ามันเป็นใคร ถึงได้บังอาจกล้ามาเหยียบจมูกข้าถึงถิ่นแบบนี้
โอ้ยงั้นแสดงว่าไอ้คนคนนี้มันจะต้องมีวิชามีเวทมีมนต์พอตัวสิครับ ไม่ฉะนั้นมันก็คงจะบุกเข้ามาปลดปล่อยดวงวิญญาณที่นี่ไม่ได้แน่เลย ใช่ไหม
มันจะเป็นใคร ยิ่งใหญ่มาจากไหนข้าไม่สน
อืม
ขอให้ได้เจอซึ่งหน้ากันสักครั้ง ให้มันรู้ชัดไปเลยว่า มันกับข้า ใครจะแน่กว่ากัน
เออ อาหมอครับอาหมอ
เรียกข้า มีอะไรอ่ะ
เออถ้ามันบุกเข้ามาปลดปล่อยดวงวิญญาณถึงที่นี่ได้ ก็แสดงว่ามันจะต้องรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเราทุกฝีก้าวนะสิครับ
อืมอืม
จริงอย่างที่เองพูด มันอาจจะอยู่แค่ปลายจมูกของเราก็ได้
ถ้าไม่ใช่ตาชมสัปเหร่อที่วัด ผมก็ยังมองไม่ออกเลยว่า มันจะเป็นชมไหนกันล่ะเนี่ย
ก็แล้วที่หมู่บ้านของเราเนี่ย มันมีคนชื่อชมอยู่กี่คนวะ
ก็ มีอยู่แค่3 คนนะครับ ไอ้ชมแรกนี่ก็คือตาชมสัปเหร่อที่วัด ไอ้ชมคนที่สองนี่ก็เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ส่วนชมคนที่สามเนี่ยอายุของแกก็90กว่าๆแล้วมั้ง แล้วเวลานี้นอนแมบรอวันตายอยู่ที่บ้านเท่านั้นแหละ
เฮ้ย ข้าเองไม่เคยจนตรอกจนแต้มแบบนี้มาก่อนเลย เรื่องนี้นะ ทำให้ข้าเครียดมาก ที่ไม่สามารถจะรู้ได้ว่ามันคนนั้นเป็นใคร
เอาหมอครับ ถ้างั้นวิญญาณของตาทิศที่ถูกเอาหมอจับถ่วงไว้ที่หนองน้ำนั่นน่ะ ก็ไม่ปลอดภัยแล้วสิครับ
ฮะ เออ จริงสินะ ทำไมข้ามองข้ามเรื่องนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
เอาหมอมองข้ามเรื่องอะไรไปเลยครับ
ก็มันยังบังอาจบุกเข้ามาเหยียบจมูกข้าถึงที่นี่ได้ ก็แล้วทำไมมันจะไม่ไปช่วยวิญญาณของไอ้ทิศให้เป็นอิสระได้ล่ะวะ ทีนี้ล่ะ มันกับข้า ก็จะได้เจอกันซึ่งซึ่งหน้าไปเลย ไอ้เหิม ไอ้เอก
ครับอาหมอ
ครับ
มีอะไรนะครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ครับผม
เอ็งสองคน คอยไปเฝ้าจับตาดูที่หนองน้ำเอาไว้ให้ดีๆ เข้าใจไหม
ครับ
หากเห็นใครมีพิรุธยังไงแล้วก็ให้รีบมาบอกข้าทันที
เรา หมอคิดว่ามันจะมาช่วยวิญญาณของตาทิศเมื่อไหร่ล่ะครับ
ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่า พวกเองทำตามที่ข้าสั่งก็แล้วกัน ข้าคิดว่าวันสองวันนี้ล่ะ มันยังไม่มาช่วยอะไรแน่นอน แต่ถ้าว่า มันอาจจะมาซุ่มดูลาดเราเอาไว้ก่อนก็ได้
แล้วทำไมมันไม่มาช่วยซะเลยล่ะครับมันจะมัวรออะไรอยู่เนี่ย
อ้าว มันคงจะรอให้เราตายใจให้เราเผลอหรือไม่ก็มันอาจจะกลัวข้า ไม่กล้าสู้กับข้าซึ่งซึ่งหน้าก็ได้มั้ง ต่อไปนี้เนี่ยนะ เราจะต้องระวังตัวเอาไว้ทุกฝีก้าว จะประมาทไม่ได้อีกแล้ว เพราะมันอาจจะหวนกลับมาเล่นงานเราตอนที่เราเผลออีกก็ได้
อ้าวแล้วเรื่องวิญญาณและบริวารของอาหมอนะครับจะทำยังไงอ่ะ
ป่านนี้นะ มันคงเตลิดไปไหนต่อไหนแล้ว ไม่เป็นไร ลองให้ข้าเสร็จธุระเรื่องนี้ซะก่อน ข้าจะทำพิธีเรียกวิญญาณใหม่มาทดแทน
เดี๋ยวอาหมอครับ อาหมอเคยพูดว่าไอ้หม้อดินใบนั้นน่ะ อาหมอได้ใช้เวทมนต์กำกับพรางตาไว้แล้ว แล้วคนนั้นมันจะรู้หรือเห็นได้ยังไงอ่ะ ไอ้อย่างที่หนองนั้นมันกว้างใหญ่อะแล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่าเราเอาหม้อดินใบนั้นเอาไปทิ้งไว้ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย ถ้ามันมีวิชาอาคมพอๆกับข้าหรือว่าเหนือกว่าข้า มันก็จะรู้จะเห็น แต่ถ้ามันด้อยกว่าข้า มันก็จะมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ข้าถึงได้บอกกับพวกเองแล้วไง ว่าต่อไปนี้เนี่ย เราจะประมาทไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย เวลานี้สิ่งที่ข้ากลัวมากที่สุดก็คือ
เอาหมอกลัวอะไรเหรอ
กลัวมันจะมาเล่นงานเราช่วงที่เราเผลอน่ะสิวะ
ไอ้หมอหวังมันจะมาเจอลุงไหมครับ
เจอสิ
แล้วมันว่ายังไงบ้างล่ะครับ
จะว่าอะไร มันก็งงเป็นไก่ตาแตกไปเท่านั้น ที่เห็นข้าเป็นปกติ ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่มันเข้าใจ
แล้วมันถามอะไรลุงบ้างครับ
อุ้ย มันก็ถามโน่นถามนี่เพื่อให้ข้าสับสน จะคอยจับพิรุธข้าแต่ก็จับผิดอะไรไม่ได้หรอก แม้กระทั่งมันใช้พลังจิตค้นหาความจริงในตัวข้า
ทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง
ท่านผู้ฟังที่รัก เรือนร้าง
ชีวิตอับปาง
วิญญาณแค้น จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา วรัทยาจะทำเป็นละครวิทยุ
เวรกรรมมี
จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กริยาธินพงศ์ควบคุมการแสดง
ทาเรน
รุ่งสยามดำเนินงาน
คุก
ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เรือนร้าง
กรรมเลยตามทัน
วิญญาณแค้น ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ